สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ จูนจะพาเพื่อนๆมาดูมุมสะสมของเก่านะคะ อันนี้รถจำลองนะคะ รถจำลอง น่ารักมากนะคะเพื่อนๆ ชั้นบนก็จะมี นี่ค่ะรถเข็นแล้วก็กระเป๋า เตรียมตัวเดินทางพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมที่จะเดินทาง นี่เลย ด้านข้างก็จะมีผ้าใบนะคะ ถ้าเราต้องการพัก จอดพักดื่มกาแฟเราก็จอด แล้วก็ดื่มกาแฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ มุมความสุขจูนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ เอามุมสะสมของเก่ามาฝากนะคะ โมเดลนี้หายากแล้วนะคะเพื่อนๆ โมเดลนี้หายาก แล้วก็สวยน่ารักมากค่ะ สวยน่ารักมากค่ะ อันนี้ตรงที่คนขับก็จะมีพวงมาลัยเพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีที่นั่งสองที่ นี่เลยน่ารักมาก เพื่อนๆน่ารักจริงๆค่ะ มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ